เคล็ดลับเสริมความรวย ควรไหว้ด้วยผลไม้มงคลเก้าอย่างนี้ เจ้าที่บ้านเขาพอใจ พร้อมวิธีการไหว้ที่ถูกต้อง ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ วันนี้กระผมจะพามาดูผลไม้มงคลเก้าอย่าง ของไหว้เจ้าที่ ควรเลือกผลไม้ชนิดไหนดีกันนะครับผลไม้มงคลเก้าอย่าง ถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นที่ขาดไม่ได้ในการไหว้เจ้าที่ ในแบบตำรับจีน หรือแม้แต่ไหว้เจ้าที่ศาลพระภูมิ ศาลตายายของไทย ก็ขาดผลไม้มงคลเก้าอย่างไม่ได้เลย แต่ผลไม้ไหว้เจ้าที่ ของไหว้เจ้าที่อะไรบ้างนะ ที่เราควรเตรียมกัน มีวิธีการไหว้อย่างไร บทสวดขอขมาก็ยังมี หรือแม้แต่ผลไม้ที่ห้ามนำไปไหว้เจ้าที่กระผมจะบอกให้หมดเปลือกในบทความนี้เลยนะครับ เมื่อทุกท่านพร้อมแล้ว เรามารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ผลไม้มงคลที่นิยมนำมาไหว้ชนิดแรกเลยก็คือส้ม ส้มนั้นเป็นผลไม้ไหว้ศาลพระภูมิที่ทุกบ้านต้องนำมาไหว้ ส้มคือหนึ่งในผลไม้มงคลเก้าอย่าง ความหมายของส้มนั้นหมายถึงความร่ำรวยเงินทอง การเลือกส้มมาเป็นของไหว้เจ้าที่ ควรจะเลือกเปลือกที่มีสีส้มทองอารามให้คล้อยตามกับความหมายที่หมายถึงความร่ำรวยมั่งคั่ง สอง สาลี่ โดยมีความเชื่อกันว่าการนำสาลี่มาไหว้นั้น จะทำให้เงินทองไหลมาเทมาในครอบครัว ให้พบกับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต อีกทั้งยังเป็นผลไม้ไหว้เจ้าที่ ที่มีไฟเบอร์สูง มีส่วนช่วยในการขับถ่ายเป็นอย่างดี และกินแก้ร้อนใน และแก้เจ็บคอได้อีกด้วย สาม ทับทิมคนจีนจะเรียกทับทิมว่าเจียวหลิว ซึ่งคนจีนนั้นมีความเชื่อกันว่า ทับทิมจะให้ครอบครัวมีความรักใคร่กลมเกลียว ไม่มีเรื่องบาดหมางกัน ทำให้ครอบครัวอบอุ่น มีความช่วยเหลือจุนเจือกันเป็นอย่างดี ดังนั้นทับทิมเป็นผลไม้ไหว้ศาลพระภูมิที่ควรมีเลยนะครับ สี่ ลิ้นจี่ เปลือกสีแดงของลิ้นจี่นั้นเป็นสีของความร่ำรวยช่วยเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองและครอบครัว จึงนิยมนำมาเป็นของไหว้เจ้าที่ อีกทั้งลิ้นจี่มีคุณสมบัติช่วยบำรุงระบบย่อยอาหาร ลดกรดในกระเพาะอาหารได้อีกด้วย ห้า แอปเปิล ควรใช้แอปเปิลแดง เป็นผลไม้ไหว้เจ้าที่ ขอให้เน้นเป็นแอปเปิลสีแดงมากกว่าสีเขียว เชื่อว่าจะช่วยปัดเป่าโรคภัยต่างๆทำให้สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง จึงเป็นผลไม้อีกชนิดหนึ่ง ที่นิยมนำมาเป็นผลไม้ไหว้เจ้าที่ หก องุ่น หนึ่งในผลไม้มงคลเก้าอย่างจะขาดองุ่นแดงไปไม่ได้เลยเชื่อกันว่าไหว้ด้วยองุ่นแดงเป็นผลไม้ไหว้เจ้าที่จะช่วยให้มีความเจริญทางด้านหน้าที่การงานเติบโตงอกงามยิ่งขึ้นเรื่อยไปควรเน้นเป็นองุ่นแดงมากกว่าเพื่อความเป็นสิริมงคลและความร่ำรวยเงินทอง เจ็ด แก้วมังกรควรเลือกแก้วมังกรที่เนื้อเป็นสีแดงมากกว่าสีขาวหากไหว้เจ้าวันตรุษจีนก็ควรเน้นสีแดงเป็นหลักซึ่งแก้วมังกรมีทั้งเปลือกและเนื้อเป็นสีแดงยิ่งทำให้เชื่อว่าเป็นผลไม้มงคลที่ควรนำมาไหว้หากถามว่าของไหว้เจ้าที่มีอะไรบ้างก็เอาแก้วมังกรนี่แหละดี แปด กล้วยหอมเนื่องจากลักษณะของกล้วยหอมจะเป็นหวีและเป็นผลไม้ที่แตกหน่อจึงเป็นสัญลักษณ์ว่าจะทำให้มีบุตรสืบตระกูลต่อกันไปเรื่อยๆและยังมีความเชื่อว่าถวายกล้วยนั้นจะทำให้มีลูกน้องบริวารที่ดีอีกด้วย เก้า สับปะรดเนื่องจากลักษณะของสับปะรดเหมือนมีดวงตารอบตัวเชื่อว่าหากไหว้ด้วยสับปะรดจะเพิ่มความรอบคอบให้มากขึ้นมีการมองการไกลยิ่งขึ้นจึงขาดสับปะรดไม่ได้กับการเตรียมของไหว้เจ้าที่นั่นเองถามว่าควรเตรียมผลไม้ไหว้เจ้าที่จำนวนเท่าไหร่ก็ต้องขอตอบว่าส่วนมากนิยมเตรียมของไหว้มงคลเหล่านี้มากกว่าห้าผลหรือห้าลูกแต่ขึ้นอยู่กับงบประมาณที่พอรับไหวหากมีมากก็ใส่ให้ครบตามจำนวนหรือจะนำของไหว้อย่างละผลหรืออย่างละลูกก็ได้เช่นกันนะครับเพียงตั้งจิตให้แน่วแน่บริสุทธิ์และขอพรก็จะสำเร็จผลแล้วหากไม่สามารถหาผลไม้มงคลมาทั้งเก้าชนิดได้ทั้งหมดสามารถเลือกมาชนิดเดียวก็ได้แล้วแต่กำลังทรัพย์ก็จะได้ผลเช่นเดียวกันคราวนี้เรามาดูผลไม้ต้องห้ามที่ไม่ควรนำมาไหว้กันนะครับมีผลไม้มงคลเก้าอย่างไปแล้วเรามาดูกันบ้างว่าจะมีผลไม้อะไรบ้างที่ไม่ควรนำมาไหว้กันแต่ไม่ได้หมายความว่ากินไม่ได้เลยนะครับแต่หมายถึงการนำไปไหว้เจ้าที่ชื่อของผลไม้อาจจะมีความหมายที่ไม่เป็นสิริมงคลอย่างเช่นละมุดพุทรากระถอนลางสาดมังคุดลูกจากท้อมะเฟืองมะไฟ ระกำมะตูมอย่างนี้เป็นต้นทางที่ดีควรไหว้ด้วยของไหว้เจ้าที่ที่กระผมได้แนะนำข้างต้นจะดีที่สุดนะครับคราวนี้เรามาดูการเตรียมผลไม้มงคลเก้าอย่างในการทำพิธีไหว้เจ้าที่กลางบ้านกันนะครับโดยประกอบไปด้วยธูปห้าดอกเทียนหนึ่งคู่น้ำหนึ่งแก้วดอกดาวเรืองหรือพวงมาลัยก็ได้ และก็ผลไม้มงคล เมื่อเราได้เตรียมของเสร็จแล้ว เราก็มาดูวิธีการไหว้เจ้าที่กลางบ้านกันเลยนะครับ โดยให้นำของไหว้ทั้งหมดวางไว้บนผ้าขาวบาง ส่วนตัวผู้ไหว้นั้นให้หันหน้าเข้าบ้าน หันหลังให้กับประตูบ้าน จากนั้นให้จุดธูปเทียน พร้อมกล่าวขอขมาดังต่อไปนี้ ข้าแต่เจ้าที่เจ้าทาง วันนี้วันดีของข้าพเจ้า รวมทั้งบอกบ้านเลขที่ของตัวเอง บ้านเลขที่นี้เป็นบ้านของใคร บอกชื่อนามสกุลของท่านไป เราจะทำการขอขมากรรมแก่ท่าน หากมีสิ่งใดที่ข้าพเจ้าได้ทำผิดพลาดไป ตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ทั้งที่รู้และไม่รู้ก็ดี ขอท่านเมตตาและอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้า และโปรดให้ข้าพเจ้าอยู่ที่บ้าน เลขที่อะไรก็ว่าไป หลังนี้อย่างมีความสุข ราบรื่น เงินทองไหลมาเทมา จากนั้นท่านก็ขอพรต่างๆ ตามที่ใจท่านปรารถนาได้เลย เมื่อท่านกล่าวขอพรเสร็จแล้ว ก็ให้ทำการปักธูป รอจนธูปดับจนหมด แล้วค่อยทำการขอพร กล่าวคำลาของไหว้ และกล่าวขอนำผลไม้ไปทาน เพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเอง และคนในครอบครัว โดยพิธีนี้ควรจะมีการไหว้สามเดือนครั้ง หรือหกเดือนครั้งก็ได้นะครับ เพียงเท่านี้เป็นอันว่าจบพิธีนะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับผลไม้มงคลเก้าอย่าง ผลไม้ต้องห้าม และการไหว้เจ้าที่ ท่านสามารถไปเตรียมของไหว้เจ้าที่กันได้เลย และอย่าลืมศึกษาการไหว้เจ้าที่ที่ถูกต้อง เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเอง และครอบครัวให้ได้ผลมากที่สุด สำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ผู้บังเกิดจิตศรัทธา จากการได้ฟังเรื่องราวธรรมะในวันนี้ และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเรา ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับ สาธุ